กลับเข้าสู่ช่วงเบรกที่ 2 กับรายการ E4T นะคะช่วงที่แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นุ่นบอกว่าจะพาพลอยออกไปข้างนอกค่ะ
อืม
อยากรู้แล้วว่านุ่นจะพาไปที่ไหน
ใช่แล้วนะคะวันนี้นะคะนุ่นจะพาพระพลอยกับเพื่อนๆเนี่ย ไปมอบของขวัญให้กับเด็กๆในวันคริสต์มาสนะ
อืมนุ่นแต่ว่ารายการเราเนี่ยมันเป็นรายการเทคโนโลยีนะแล้วการไปมอบของขวัญให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีตรงไหนอะ
มันต้องเกี่ยวสิวันนี้นะนุ่นเอา iPad มาด้วยพระพลอยไม่ได้มาตัวเปล่านะ
iPad เหรอ
นอกจากชุดจะเต็มแล้วยังเอา iPad มาด้วยเอาไปให้น้องๆได้ฝึกเล่นด้วย
โอ้
เออเดี๋ยวต้องพาไปแน่นอนคอยดูค่ะ
โอเคเลย
พระพลอยช่วงนี้มีเกมใหม่ ๆ อะไรมาอัปเดตเพื่อนๆบ้าง ตอนนี้คือไม่มีเกมเล่นแล้วสอนเขาหน่อยดิมีเกมอะไรแบบสนุกๆเลยเล่นแล้วแบบติด
เกมเหรอ อืม เกมสนุกสนุกเหรอ เดี๋ยวขอนึกก่อนนะ เฮ้ย มีมีอยู่มีอยู่วิธีหนึ่งเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสอนว่าต้องทำยังไง
ๆเกมอะไร เอาเลยเอาเลยสอนเลยอยากได้แล้ว ตอนนี้เบื่อมากไม่มีเกมเล่น
นี่ไม่ยากเลยง่ายๆนะ ถ้านุ่นใช้เครื่องที่เป็น
อืม
iOS นะก็แค่กดเข้าไปที่
อืม
App Store ในเครื่องได้เลย
อื
เสร็จแล้วก็กดต่อเข้าไปที่
ม
Top Chart
Top Chart ก็คือเป็นเกมที่ติดฮิตเลยใช่ไหมอืม่
อ่าพอเข้า ใช พอกดต่อเข้าไปใน
อืม
Top เสร็จใน Top Chart เสร็จแล้วใช่ไหมก็กดต่อเข้าไปใน Top Pad App อ่า
พอแพดแอปอ่า
อ่าสำหรับแอปที่เสียเงินนะ มันก็จะโชว์อันดับขึ้นมาว่าเป็นแอปที่มีคนดาวน์โหลดมากที่สุดเลยอ่าหรือว่าจะเป็นอยากถ้าอยากได้แอปฟรีใช่ไหมก็กดเลือกเข้าไปที่
อ๋อ อืม อืม
Top Free App แค่นั้นเองอ่าแล้วก็ยังมีอีกนะหรือถ้าไม่ซีเรียสว่าจะเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์นะ
อ๋อค่ะได้
ก็กดเลือกที่
อืม
Top Grossing App ได้เลย
แต่พระพลอยแล้วถ้าเราใช้ Android อะมันจะสามารถโหลดได้เหมือนกันปะ
เออมันก็ได้นะง่ายๆเลยแค่นุ่นกดเข้าไปที่
เออ
Play Store นะ เสร็จแล้วก็กดเลือกที่แอปใช่ใช่เหมือนกัน
เหมือนกันอืม แอป
เสร็จแล้วก็เลื่อนแถบด้านบนแล้วกด Trending มันก็จะปรากฏ
อืม
แอปที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
อืม
ง่ายจะตายเห็นไหม
คือแบบคืองงพระพลอยก็มีสาระไปเหมือนกัน
โอ้
โอ้เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ย โอ้ยเสียใจพูดอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวกลับเรียบกลับไปโหลดเลยทันทีเออได้ได้ขอบคุณนะ
โอเค
มากันอีกแล้วล่ะค่ะกับสุดยอดข่าวเทคโนโลยี ที่เราต้องอัปเดตกันก่อนใคร กับยอดขายที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าสุดยอด Smartphone อย่างเจ้า Galaxy Note 3 จะมียอดขายถล่มทลายแซงหน้ารุ่นพี่อย่างไม่น่าเชื่อเลย ยอดจำหน่ายสินค้าของทางซัมซุงรุ่นต่างๆ พบว่าตอนนี้ Samsung Galaxy Note 3 ทำยอดขายได้เหนือความคาดหมาย เพราะเพียงแค่เปิดขายแค่ 2 เดือน นับจากวันเริ่มจำหน่ายก็คือเดือนตุลาคม ก็สามารถทำยอดขายได้สูงถึง 10 ล้านเครื่อง ทำให้ทุบสถิติ Galaxy Note 2 ลงอย่างง่ายดายเลยค่ะ เพราะตัว Galaxy Note 2 ต้องใช้เวลานานถึง 4 เดือนกว่าที่จะขายได้ถึง 10 ล้านเครื่อง และ Galaxy Note 1 ต้องใช้เวลาเกือบ 10 เดือน ถึงขายได้ 10 ล้านเครื่องค่ะ แต่ในรายงานไม่ได้ระบุว่ารุ่นไหนขายดีกว่ากัน เป็นไงกันบ้างล่ะคะกับความสุดยอดของเจ้า Galaxy Note 3 อยากได้มาครอบครองกันแล้วล่ะสิ ถ้างั้นก็อย่าช้านะคะ รีบหามาเป็นเจ้าของกันซะจะได้ไม่ตกเทรนด์กันนะคะ ชาว E4T
เย้แล้วแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาถึงที่นี่ค่ะ สถานแรกรับเด็กชายปากเกร็ดหรือบ้านภูเวศนะคะ ซึ่งวันนี้เราสองคนจะมาเป็นจิตอาสาทำกิจกรรมกับน้องๆนะคะเย้
จิตอาสา โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอะนุ่น เรารีบขนของไปกันเลยไหมอยากเล่นเกมแล้วอยากมอบความสุขให้น้อง
ใช่แล้วค่ะ เรามีอะไรนะขนมหรือว่าต่างๆมากมายเลยอืม
ๆใช่ใช่ มีเกมให้เล่นด้วยเยอะแยะมากมายเลยอะอยากไปแล้วว่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไปกันเถอะนุ่นอยากไปแล้ว
เย้เย้ตามมาตามมาไป
ตามมา